สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ค่ะพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้าไม่หลุดนะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นนะคะใจหาความคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวัน ท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องทุกท่านค่ะเราไปดูวันที่20ก่อนนะคะ ค่อยมาดูวันที่21ต่อนะคะว่าวันที่20เข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่เนาะพี่น้อง วันที่20นะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้า0และ9เด่นรอบบ่าย3และ2รอบเช้ามา41066นะคะทุกคน เด่นมา0พี่น้องเข้าคู่1001นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหม มา0เด้อพี่น้องหาลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้เด่น3และ2นะคะมา3 0 2 2 6นะคะ2มา2เด้ง เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน0 2 2 0พี่น้องแล้วก็2 6 6 2คู่ตัวไม่เด่นนะคะทุกคน2มา2เด้งพี่น้องรอบบ่าย เลขเด่นประจำวันเข้าไหมเข้า0นะคะทุกคน5หลุดเนาะพี่น้องเอาไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่21กะ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านเนาะพี่น้อง สถิติมีเขาไม่หลุดถูกเมื่อเด้อจ้าเด้อ จะวันที่21นะคะทุกคนวันศุกร์ จากที่ใจคำนวณได้ตัวเด่นนะคะรอบเช้าใจได้อยู่ที่เด่น6และ5เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ6 2 6 1 6 4 6 0 6 6 6 7 5นะคะ5 6 5 2 5 1 5 4 5 0 57 เด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ26 25 23 20 27 21นะคะทุกคน1ค่ะ16 15 11 13 10 12นะคะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักบ่เนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน6 5 2 1นะคะทุกท่าน6 2 6 1 5 6 5 2 5 1นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ FC ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะ รอบบ่ายนะคะทุกคน2กับ1อย่าลืมพี่น้องคู่ตัวเด่นนะคะ2 6 2 5 2 1นะคะ1ค่ะ1 6 1 5ประมาณนี้นะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่วันนี้ น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1นะคะทุกท่าน เบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะ6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น66 61นะคะ ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นด้วยติดเลขเบิ้ลประจำวัน66พี่น้อง61 665นะคะ56 51ติดคู่ตัวเด่น2คู่พี่น้องเป็นตะลุนบ่พี่น้องว่า รอบบ่ายนะคะ2และ1กับเลขเด่นประจำวัน6กับ1เป็น26 21นะคะติดคู่ตัวเด่นทั้ง26ทั้ง21นะคะ1ค่ะ16 11พี่น้องติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกคน สำหรับนะคะคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC ก็แล้วแต่ชอบนะคะใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ชอบก็ตามได้หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจ จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องหุ้นที่ใจวางไว้ให้สำหรับ FC ใหม่ก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะมือเข้ามือหลุดพี่น้องวันเข้ามันถึงเข้าหนักนะคะทุกคนวันหลุดก็หลุดหนักเหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไปแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคๆมันๆสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ